Be Miss Grand Korea นะ
โอ้
Miss Grand Korea beautiful so beautiful สวยมากๆ นี่ you last time you hit me very นะ แต่ตีแบบแรงมาก คนเกาหลีเขาแบบเขาจะแบบทำอะไรจริงจังอะฮะ
ผมกำลังคิดอยู่
เวลาตีก็ตีจริงนะครับ
ถ้าวันนั้นเป็นเป็นนักแสดงไทยตีจะเป็นไงวะ น่ารัก
ตกใจน่ารักน่ารักถูกกามินตีถือว่าเป็นสิริมงคลนะฮะ เอาโปรโมชั่นโปรแรกไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาขำๆกัน
วันนี้นะครับสำหรับใครที่อยากซื้อหนึ่งกระปุกนะครับแนะนำเลย สองร้อยห้าสิบเก้า บาท ขอย้ำอีกทีหน่อยพี่ว่าปกติเนี่ยราคาที่พี่ขายปกติทั่วไปเนี่ยคือประมาณเท่าไหร่
สามร้อยยี่สิบเก้า แต่ถูกสุดๆก็บางครั้งก็ สองร้อยเก้าสิบเก้า ก็พอแล้ว
แต่วันนี้นะครับผมเราราคาเพียง สองร้อยห้าสิบเก้า บาท
แต่ตอนนี้ไม่ขายใน TikTok เหลือแค่ สองร้อยสามสิบสี่ บาทค่ะ
จริงเหรอ
จริงค่ะ
TikTok เขาเอง TikTok เขารับผิดชอบนะรอผมต้องได้เงินเท่าเดิม
ได้เงินเท่าเดิมค่ะพี่ณวัฒน์ปูขอ
เหรอ มา
ปูขอคูปองมาให้เรียบร้อยค่ะ
ให้กี่ใบครับให้กี่ใบ
วันนี้มีหลายพันใบเลยค่ะ
หลายพันใบอ่ะใครได้ก่อนได้เลยนะฮะจิ้มคนละสองกระปุกสามกระปุกเลย
เนี่ยของเขาสะอาดนะครับผม แล้วก็คือชิ้นเนี่ยคือผมแกะให้เพื่อนๆเห็นเลยว่า คือข้างในเนี่ย คุ้มค่าแน่นอนเพราะว่าข้างในเนี่ยคือแบบ ชิ้นใหญ่ๆจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ แบบไม่ให้ชิ้นเหมือนถ้าเป็นถ้ากระป๋องที่เป็นปลาคือปลาเป็นชิ้นเลย มีปลาชิ้นใหญ่อยู่ประมาณกี่ชิ้นเลยพี่
มีประมาณ สองตัวครับต่อหนึ่งกระป๋องนะครับถ้าเป็นน้ำพริกปลาสลิดรสดั้งเดิม
อืมนี่คือหนังไก่กันแบบอ่าที่สำคัญที่ผมชอบมากอย่างหนึ่งนะครับผม กินแล้วมันไม่ได้คอแห้งหรืออะไรอ่ะเพราะว่า
ไม่ใส่ผงชูรสเพราะผมเป็นคนแพ้ผงชูรสครับ
ถามหน่อยพี่ ทำไงว่าไม่ใส่ผงชูรสเนี่ย
เออแล้วมันยังอร่อยอยู่เนาะ
ไม่ใส่สารกันบูด confirm ถ้าใครไปเจอนะฮะมายึดบ้านยึดรถได้เลยนะฮะ
พี่ปูว่าผมมาใส่ดิ
เพราะว่าผมแพ้ผงชูรสแล้วอยู่ครัวคุณต๋อยแล้วแบบใส่แล้วตายแน่ๆเลยผงชูรสผมต้องตายก่อนใครแน่ก็เลยใส่ใส่ไม่ได้
อร่อย
วันนี้ราคาพิเศษนะครับ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทอ่ะ
แล้วก็มีโค้ดส่วนลดนะคะ อย่างของฟางฟางได้ สองร้อยสามสิบสี่
เอาเหลือ สอง สาม สี่ เลขเรียงนะฮะมหามงคลนะฮะสอง สาม สี่
รสนี้นะฮะจะบอกให้ว่าอร่อยมากนะครับ ต้มยำกุ้งนี่คือเป็นรสที่ผมขอบอกเลยว่าผมชอบกินมากแล้วคือ กินเปล่าๆแบบว่า
กินได้เลย
กินได้เลยอ่ะ
แดงน้ำขาว
อืมอร่อย
กามินยังชิมไม่หยุดเลย
อืมอร่อยจริง
อร่อยจริง
ไม่รู้จะให้
แชร์คนละหนึ่งแชร์
ถามเดี๋ยวถามใครที่สั่งไปกินอร่อยไหมอย่างรสต้มยำกุ้งเนี่ยใครชอบคืออร่อยเลย
คือตอนนี้ตะกร้าฮอตจะแตกอยู่แล้วค่ะเนี่ย
โปรโมชั่นระวังหมดนะครับ นานๆมาที
ผมจะอธิบายไงว่าเพื่อ
ฮอตทุกตะกร้าเลยค่ะตอนนี้
ให้ได้ลองกิน อร่อยจริงแนะนำเลย
จริง
กามินโพยไปไหน
Why more อร่อย
โพยเกาหลี
People more อร่อย
เออ
ซื้อเยอะๆนะคะใจตั้งด้วย
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องใช้โพยแล้ว
เออเก่ง
เพื่อนๆอย่าลืมไปเก็บโค้ดส่วนลดจาก TikTok เอานะคะ
อร่อยอร่อยจริงๆอร่อย
วันนี้เรามาทำเมนูง่ายๆดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงช้า
Oh, very low.
อืมได้แค่นี้แหละทำอะไรไม่เป็น
ทุกคน I go test.
โชว์หมุนไปงั้นอ่ะ
ทุกคน
อืมแต่นี่มันต้องยืนระวังหน่อยครับผม
I go test now. I go.
อืมมามาบอกโปรโมชั่นอีกทีหนึ่ง
Okay.
โอเค
Uh,
ตากล้องส่วนตัวนะครับ
okay, test. Let's go.
หนึ่งกระปุกเพียงสองร้อยห้าสิบเก้าบาท
ครับ
ไม่ต้องคิดเยอะอร่อยกดเลยผมรู้ว่าเพื่อนๆทราบอยู่แล้วว่าอร่อยนะครับหลายคนที่ได้ลองกินก็บอกว่าอร่อยค้างมาพี่
ใช่ ไม่ค้างค่ะ
เพื่อนๆอย่าลืมไปกดคูปองใน TikTok นะคะ พี่ปูขอไว้ให้แล้วนะคะ ทางซ้ายมือนะคะ กดได้เลยค่ะ
อืมเอาเร็ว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 บอกสิเร็วเร็วกดตะกร้า
สามกระปุกเท่าไหร่คะพี่แน็ก
เร็วๆกดติดตามค่ะซื้อเยอะๆนะคะจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
วันนี้ใครปิดพัดลมพัดลมไม่มีเลยพาลำหาย
มา กามินกามินหิวข้าว
หิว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 มากมาหิวจะตายอยู่เร็ว
อ่าอยู่ไปนี่เลยแบบกุ๊กกุ๊กกุ๊ก
โอเค
สามกระปุกนะคะจาก เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นะเหลือ หกร้อยเก้าสิบเก้า นะคะหรือว่าถ้าใครที่มีโค้ดส่วนลด TikTok เพิ่มเติมอย่างของฟางเนี่ยได้หกร้อยสี่สิบเก้า
กามิน โชว์โชว์
อันนี้จะผัดผักบุ้ง
ว้าว
You show เลย You show cooking
อ่า โอเค you want to do it? โอเค I make a, a, a little down for you.
I'm กลัว
ไม่ต้องกลัว อยู่อยู่กับอ่าแน็กน่ากลัวกว่า
เออมีน่ากลัว
อันตรายอันตราย
มีอันตราย
โอเค you hot and spicy?
Yes.
โอเคอันนี้ garlic นะ
today today
Wow.
today ไม่มี taste ฮอลแลนด์นะครับ
Garlic
โอเค many garlic and chili นะ
Chili.
อ่า
อืม
อ่าโอเค
เดี๋ยวไม่เห็นสองคน
น้ำพริกปลาสลิดนะฮะอ่ะเปิดใหม่แล้วกันนี่
อ้าว กูซูมไงไกลกว่าเดิมอีกเออ
นี่เอากันให้เห็นเห็นเลยนะฮะ
โอ้
มาให้เดี๋ยวซูมเดี๋ยวไม่เห็นแป๊บนึงแป๊บนึง
หอมมาก
โอ้
อ่านี่แหละประมาณนี้เดี๋ยวก็เห็น
พอ
น้องคำอา
กำลังเถียงกันอยู่เรื่องซูมนะครับหลังกล้องนะครับผมให้มึงซื้อระบบซูมแล้ว
นี่นะเห็นเห็นเลย นี่
จริงหอม
หอมมาก
good good smell.
ไม่ได้เซ็ตนะครับ
ไปจัดการ
นี่ครับมีครั้งที่แล้วคนบอกว่าสั่งมากินอร่อยจริงๆนะครับผมขอบคุณจริงๆนะครับผม
วันนี้เราทำเมนูอะไรคะ
วันนี้ผัดผักบุ้งก่อนครับ
ว้าว
อืมผัดผักบุ้ง
ไฟแดง
อันนี้ทำไงให้หายค้างได้บ้างเบส
ตั้งไว้เลยอ่ะเอาไว้ให้หมดเลย
와우. 와, 아, 모닝글로리 볶음. 진짜로?
อ่าไฟมันแรงได้แค่นี้ครับ
หอมมากอะค่ะ
โอ้ยฝีมือแม่สีเรือน
วันนี้
คนอยู่ตรงเนี้ยหอมจัง
찰리, 롬레, be careful, be careful.
อ่าใจเย็นๆฮะ
วันนี้ลมไม่ไม่แรงนะครับผม
อันนี้ใส่เต้าเจี้ยวนิดนึง
วันนี้ลมไม่มีนะครับ
เต้าเจี้ยวนิดนึง
เดี๋ยวหมีมันวิ่งมาสอย
เพื่อนๆคะกดดูในตะกร้าได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมไปเก็บโค้ดส่วนลด
กว่าจะผัดหมดนะครับ
โอ้ต่อไปไฟแรงๆหน่อยไฟแรงกว่านี้หน่อยได้ไหมเร่งให้แรงเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
TikTok มาด้วยนะ
เอาจริงๆหนึ่งกระปุกอ่ะ
ข้างไหนไฟข้างไหน
ถ้ากินแบบดีๆกินเพลินๆนี่วันสองวันหมดแล้วนะ
อ่า
มันประชดเลยนะครับ
หมด
เพื่อนๆตุนได้เลยนะคะ
คือมีแค่ข้าวเปล่าแล้วเอาไปคลุกกับข้าวก็อร่อยแล้วว่า
โอเค
ไม่เลยจะบอกว่า
ปู
อันนี้นะครับใส่สักสองช้อนก็พอ
สงกรานต์เนี่ย คือ
อ้าว
คือกินกับน้ำขาวน้ำเหลืองน้ำแดงน้ำสารพัดน้ำ
เดี๋ยวน้ำเหลืองน้ำเหลืองมันแปลกๆเจ๊เจ๊ปูจะไปกินกับน้ำเหลืองซะแล้วเจ๊ปูจะไปกินจานน้ำพริกไปกินกับน้ำ
อ้าว อ้าว
เจ๊ปูชอบน้ำขาวน้ำเหลืองชอบมาก
เหลืองซะแล้วอ่ะ
เออไม่งั้นเดี๋ยวมันไหม้ครับ
ค่ะ
เจ๊ปูชอบกินเก๊กฮวยใส่โซดานะคะ <laughs>
เออเออเออ เก๊กฮวยที่มันซ่า
เออเก๊กฮวยซ่าซ่า
เกือบถูกแล้ว
เดี๋ยวให้พี่เขาโชว์โชว์เนี่ยไม่ไม่ไม่มันมันแรงมันแรง
ยังยังไม่สุกยังไม่สุกยังไม่สุก ไม่เป็นไรแรงไปเลย
มันแรงมันแรงมันแรง
อย่างของฟ้านะคะกระปุกเดียวนะฟ้าได้สองร้อยสามสิบสี่จากสามร้อย
แรงไปเลยตั้ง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  ไม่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 
ให้มันไหม้คามือพี่ก่อนเดี๋ยวมันไหม้คามือผม
ยี่สิบเก้านะคะเพราะว่านี้มีโค้ดส่วนลด TikTok ด้วยนะ
เอามาทำให้
ๆชนแก้วกันนะคะ
เริ่มเริ่มคอแห้งแล้วพี่ปู
เออสงกรานต์นี้เราต้องมีติดไว้นะคะ
เออมันเหมือนจะไหม้นะ
มันไม่มันมันแรงมันแรง
เออ
สงกรานต์นี้เราต้องมีติดบ้านไว้นะคะเวลาเรามีแบบน้ำเก๊กฮงเก๊กฮวยเราก็จิบจิบกินแบบแก้มแก้มกรุบกรับกรุบกรับได้เลยนะคะ
ใช่
เออ
กระทะมันดูไม่ค่อยเป็นใจอ่ะโอ
มันคุณตีกระทะ
น้ำซ่าๆ
เค
มันขึ้นดำนะ
กับน้ำพริกกรอบๆมันอร่อยอะ
ใช่
ยังยังอีกแป๊บนึงพี่ไม่ร้อนนิ้วเหรอครับ
ไม่ไม่จับได้เลย
โอ้ยน่ากินอ่ะหอมอ่ะ
โหน่ากินมาก บอสคือลงมือผัดเองนะคะ
เออ
อืม
บอสผัดน่ากินมากอ่ะ
จริงๆเอ้
เฮ้ย
ยเอ้ยเอ้ย
บอสบอส
아, hand hand be careful.
โอ้ น่ากินมากเอาจริง
อ่ะเราต้องเสี่ยงดวงกันไปนะฮะแค่นี้จบ ใครไม่มีเต้าเจี้ยวไม่เป็นไรใส่น้ำมันหอยนิดเดียวพอแล้วก็ใส่น้ำพริก สองช้อนหรือไม่ก็สามช้อนมากสุด
ร้อนร้อนร้อนรอแป๊บนึง
จบข่าว นะ
อืม
แค่นี้เลยแค่นี้เลย อ่าแผนกล้างกระทะ
เพื่อนๆอยู่ตรงนั้นหิวคนที่อยู่หลังกล้องนี่หิวกว่าค่ะกลิ่นก็หอมมากค่ะ
ผัดไว้ให้แล้วครับตรงนั้น
น่ากินมาก
ฝาคลุม ที่จานคลุมอยู่ครับตรงข้างไข่
หือ
เอาแล้ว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 กดตะกร้าเยอะๆนะคะ
ผู้ติดตามก็ซื้อนะคะ
นี่เราชวนชวนน้องๆเข้ามาเลยดีกว่า
ยังเดี๋ยวก่อนนะ
อ่ายังยังนะครับผมยัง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 
เออ ช่วงนี้เป็นจนช่วงนี้เป็นช่วงดื่มด่ำฮันนีมูนกับคู่รัก
เขาสวยต้องมาแล้ว
คุณไปกิน eat together yeah
อร่อยไหม
อร่อย
eat together with him
หอม อ่ะ
I I I want
ปูอยากกินปู
I want it.
ไอวอนไอวอน
ร้อนร้อนร้อน โอ้โห
โหน่ากินมาก
อร่อยไหม
ไฟออกมามันมืดไป
ไม่เป็นไรนี่ก็ถึงแล้ว
จริงเหรอนี่ขนาดไม่ได้ ไม่ไม่
อืมอร่อย
เปิดเปิดแฟลชจะช่วย
진짜 찡찡 I I I like the morning glory.
กระทะมาเลย ครับ
อืม อร่อยอร่อยเฮ้ยใครปิดผาลำเมื่อวันนี้ ร้อนมากเลยไม่มีผาลำวันนี้ อร่อยไปเราเราไปกินกันต่อ
โปรโมชั่นพิเศษนะครับเหลืออีกประมาณ หนึ่งพัน ใบนะฮะเหลือสองร้อยสามสิบสี่บาทใครจะรับเชิญเลยนะฮะ
เพื่อนๆคะตอนนี้
กระทะมาครับ
หนึ่งกระปุกจากสองร้อยห้าสิบเก้าเหลือแค่สองร้อยสามสิบสี่เองนะคะ
กระทะมาลูก มาเร็วๆวิ่งวิ่ง มา คุยกับผมนี่
ถ้าสามกระปุกอะค่ะจากหกร้อยเก้าสิบเก้าตอนนี้เหลือแค่หกร้อยสี่สิบเก้าบาทเองนะคะ
ไม่ไม่ไม่เปิด ไฟอร่อยเปิดไฟครับ
เพื่อนๆซื้อไปเลยเนี่ยจะมีรสเอ่อ original นะคะ แล้วก็จะมี
อ่าต้มยำ
รสต้มยำ
ต้มยำปลาสลิดไก่กรอบ
แล้วก็รสหนังไก่กรอบ
แล้วก็มีหนังไก่กรอบนี่
อุ้ย
อยากให้เพื่อนๆได้กินจังเลย
คนซื้อเยอะๆนะคะใจตังด้วยนะคะจริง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 อร่อยอร่อยอร่อยทุกคนซื้อเยอะๆนะคะ
สามกระป๋องสามกระปุกเอาไปเลยทุกรส ราคา
วันนี้ไม่ต้อง
หกร้อยสี่สิบเก้าบาทเองค่ะ
มีคนได้โค้ดสองเก้าด้วยนะคะเพราะ
I like I like ชอบชอบชอบจริงๆ
หรอ
ว่าใช้ไอ้นี่ไงส่วนลด TikTok
โอ้เลิศ
บอกว่าวันนี้ไม่ต้องแบบมาตัดสินใจซื้อง่ายผมบอกให้เลยว่าอร่อยจริงนะแล้วก็ขอคำยืนยันจากคนที่เคยสั่งไปจริงว่าอร่อยจริงไหมด้วยหลายคนบอกผมว่าอร่อยจริงนะครับเป็นเป็นน้ำพริกที่กินง่ายแล้วก็รสชาติดีที่สำคัญคือไม่มีผงชูรสนะครับย้ำเรื่องนี้
มีต้นหอมมีอะไรไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาทำไงไปเดี๋ยวไปไปเด็ดแถวเนี้ยเดี๋ยวก็จะอ่า
ไม่ได้เอามาเลย <laughs>
อืมใครที่ชอบน้ำพริกนะครับคุณซื้อไปกินกับอะไรก็ได้กินกับกับข้าวที่เพื่อนๆทำไว้อะไรเงี้ยแล้วก็กินไม่ว่าจะเป็นไปใส่บะหมี่ก็ได้อันนี้ถ้าเป็นบะหมี่คือเมนูอะไรนะพี่
อันถ้าเป็นจริงๆแล้วใส่กับบะหมี่สำเร็จรูปได้เลยทุกยี่ห้อ
คือจริงๆต้มบะหมี่สำเร็จรูปเสร็จก็คือใส่ไปได้เลย
ใช่
อ่าแต่วันนี้เราจะทำแบบพิเศษก็คือเราจะใส่คงใส่ไข่ของเราตามสไตล์อ่าส่วนผงสำเร็จรูปอยู่ไหน นุชาผงสำเร็จรูปอยู่ไหนมีไหม
เพื่อนๆกดดูตะกร้าได้เลยนะคะ คืออร่อยทุกรสจริงๆ
ทุกคนกดตะกร้าเลยนะครับรัวๆ
ทุกคนอร่อย
แค่คลุกข้าวอ่ะ แค่คลุกข้าวสวยข้าวเปล่าก็คือแบบ อร่อยแล้วอ่ะ
ขอรสต้มยำหน่อยครับ รสไหนต้มยำ รสต้มยำนี้ นี่นะนี่ต้มยำ นี่คุณผู้ชมนี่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 
อันนี้ผงบะหมี่
ซื้อเยอะๆนะคะทุกคนจริงๆอร่อยอร่อยอร่อย
นี่รสต้มยำ
อืมต้มยำ
ใส่ไปเลยไม่ต้องไม่ต้องปราณี
ว้า
นี่เราเราทำต้มยำของเราสูตรเรา
ว